สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2566 วันนี้ก็เป็นวันครูนะครับตรงจุดนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ 1,684.86 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 3.13 จุดคิดเป็น 0.19% มูลค่าการซื้อขาย 59,210.69 ล้านบาทเรียกว่าแม่ลงท้ายด้วย 69 หรือว่าเลขสวยกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ถือว่าหุ้นในส่วนของเซ็ต100เซ็ต50เรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงกระดาน MAI ด้วยนะครับเรียกว่าวันนี้ถือว่าเขียวขจีกันเลยทีเดียวแม้จะเป็นการเขียวเล็กแต่ก็เป็นการเขียวอย่าง มีความหมายนะครับโดยว่าทิศทางแนวโน้มจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับ คุณ กรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราบวกไปกว่า3จุดแต่ว่าโวลุ่มการซื้อขายเรียกว่าแหมถือว่าไม่ถึง 6,000 ล้านบาทวันนี้60,000 ล้านบาทวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าภาพตลาดเอง volume อาจจะเบาบางสักหน่อยนะครับตัวเลขก็ใกล้ๆ 60,000 ล้านก็เกิดจากการที่ ตลาดหลักอย่างตัวตลาดสหรัฐนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ย ปิดนะครับเนื่องจากวันมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์นะครับในภาพรวมสภาพคล่องก็จะลดลงนะครับจากวันศุกร์เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนบรรยากาศตลาดเองก็ต้องบอกว่าเซ็ตเองเนี่ยยังพยายามนะครับที่จะซิกแซกนะครับแล้วก็ จะ break out แนวต้านบริเวณ1695นะครับแต่ว่าด้วยภาพที่โมเมนตัมแรงเหวี่ยงเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่ไหวนะครับภาพของเซ็ตเองก็อาจจะมีการลดช่วงบวกบ้างในช่วงบ่ายนะครับโครงสร้างโดยรวมของตลาดเองก็ต้องบอกว่า ยังมีแรงขับเคลื่อนนะครับในหุ้น Big Cap เป็นรายตัวไปนะครับวันนี้เองเนี่ยแรงซื้อหุ้นค้าปลีกอย่างตัวแมคโครนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะหนาแน่นแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยประคองตลาดนะครับเช่นเดียวกับตัว อื่นๆอย่างเช่นหุ้นเดลต้าเองซึ่ง พักฐานมาหลายวันนะครับวันนี้ก็เริ่มมีการฟื้นตัวนะครับเข้ามาช่วยสนับสนุนตลาดได้บางส่วนนะครับส่วนกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับซึ่งมีการประกาศงบของทิสโก้ออกมานะครับ ก็ยังเป็นภาพที่ earning in line ตลาดนะครับ ตลาดเองก็เลือกหุ้นที่ยังไม่แรงงบอย่างตัวกรุงไทยแบงก์ BBL นะครับ SCB นะครับเป็นกลุ่มที่สลับขึ้นมาประคองครับผม
ครับผมวันนี้แมคโครมีแรงซื้อต้องบอกเลยว่าโอ้โหหนาแน่นนะปิดถึง 43 บาท 50 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 1 บาทเนี่ยถือว่า มันเกิดจากคีย์อะไรที่แบบเป็นตัวแรงขับเคลื่อนทำให้หุ้นแมคโครวันนี้บวกครับผมตรงนี้ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าในเชิงพื้นฐานนะครับแมคโครก็เป็นตัวหนึ่งที่ same store sale growth นะครับของธุรกิจ B2B นะครับกับ blend กับตัว retail เนี่ยก็เติบโตได้นะครับ 3-10% นะครับก็เป็นแรงสนับสนุนในเชิงพื้นฐานว่าearning Makro เองเนี่ยเริ่มฟื้นแล้วนะครับอีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องที่เราเคยคุยไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับในขาของตัวประเด็นของ MSCI นะครับซึ่ง Makro เองเนี่ยมีโอกาสนะที่จะเป็นตัวที่เข้า MSCI รอบนี้นะครับช่วงการประกาศก็ 9 กุมภาพันธ์นะครับก็ทำให้แมคโครเองเนี่ยดูเหมือนจะค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าค้าปลีกอื่นๆในช่วงนี้ครับผม
ครับผมมูลค่าพื้นฐานของแมคโครเนี่ยคุณกรภัทรประเมินไว้อย่างไรครับ
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงการรีวิวนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอ list นิดนึงว่าเขาจะมีการประมาณการขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าใกล้ๆแฟร์เราครับผม
ครับผมนะแนวโน้มในวันพรุ่งนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยคุณกรภัทรมองกรอบความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรครับ
ผมยังแอบลุ้นเนี่ยนะครับว่าเซ็ตเองจะซิกแซกขึ้นต่อได้นะครับเพราะว่าแรงหนุนผมคิดว่า Capital Inflow ยังเข้าอยู่นะครับแนวต้านก็ดูที่เดิมกันนะครับ 1,695 เบรกได้ไหมถ้าเบรกได้จะเป็นจิตวิทยาที่ค่อนข้างดีนะครับทำให้เซ็ตไปต่อได้ส่วนแนวรับก็
ครับผม
1680 1672 ครับผม
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยครับที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ โนมูระพัฒนสินเรียกว่ามาให้มุมกันไปแล้วว่าแม่จุดชี้เป็นชี้ตายหรือจุดชี้ขาดว่าจะไปต่อต้องดูว่าจะสามารถฝ่าตรง 1,695 จุดได้หรือไม่ก็ไปเลยจุดเลยที่ว่าต้องมานั่งติดตามกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายอีกหนึ่งกูรูอีกหนึ่งท่านนั่นคือคุณพเดิมภพสงเคราะห์นะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับจะมาฉายภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้ว่ามุมมองของคุณพเดิมภพเองเนี่ยมองตลาดหุ้นไทยอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณพเดิมภพครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้วอลุ่มไม่ถึง 60,000 ล้านบาทนะหุ้นบวกไปกว่า 3 จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายครับ
ครับผมก็ถ้าดูในช่วงนี้ในเรื่องของภาพใหญ่ นะครับก็อาจจะมีความสำคัญที่น้อยลงนะครับกับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับทุกคนจะมาโฟกัสกับประเด็นของราย sector หรือรายกลุ่มมากกว่านะครับแล้ววันนี้ เนื่องจากว่าอเมริกานะครับจะหยุดทำการนะครับก็ทำให้สัดส่วนของการซื้อขายในต่างประเทศนะครับก็อาจจะหดหายไปนะครับซึ่งวันนี้ ส่วนใหญ่ทุกคนจะมองโฟกัสไปที่กลุ่มพลังงานนะครับด้วยเหตุผล ในเรื่องของราคาน้ำมันแล้วก็ค่าการกลั่นที่ปรับตัวขึ้นนะครับและกลุ่ม ICT ก็ปรับตัวขึ้นด้วยกระแสของ DTAC กับทาง True นะครับที่จะมีการควบรวมกิจการกันนะสองกลุ่มนี้รวมไปถึงเดลต้านะครับที่ปรับตัวจากการ rebound เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่มีการปรับลงนะครับก็ส่งผลให้ index ในช่วง อันนี้นะครับก็ปรับตัวได้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าระหว่างการซื้อขายก็มีติดลบบ้างนะครับมันแสดงว่าในภาพของการลงทุนในช่วงนี้นะครับอาจจะให้ความสำคัญกับประเด็นในเรื่องของหุ้นรายตัวมากกว่านะครับแต่ก็ตามเนื่องจากว่าภาพของ การคาดหมายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับในช่วงนี้อาจจะมีความวิตกกังวลอยู่บ้างนะครับเพราะตอนนี้การคาดหมายว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะมีการฟื้นตัวได้ในสั้นๆเนี่ยเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าถ้าดู GDP now ของ Fed Atlanta นะครับได้ปรับเพิ่มขึ้นเป็น 4.1% นะผมจะบอกว่าโอกาสที่เห็นการเกิด rebound ของ dollar index นะครับที่ปรับลงในก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีการปรับขึ้นก็ได้นะครับอันตอนนี้ถ้าเปิดเป็นการลงทุนเนี่ยอาจจะลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับแต่ว่าก็สามารถเล่นเป็นรายตัวรายกลุ่มได้ครับ
ครับผมสภาพตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณในมุมมองของคุณพนมภพเองมองอย่างไรครับในจุดนี้ครับ
ครับผมก็ยังคิดว่าจนถึงช่วงของต้น เดือนกุมภาพันธ์นะครับภาพของภาพใหญ่เนี่ยอาจจะมีความตื่นเต้นที่น้อยนะครับก็ทำให้ index จะวิ่งตามกรอบประมาณแถวๆ1670 ถึง 1,700 จุดโดยประมาณนะครับก็แตะ 1,700 จุดก็อาจจะขายทั้งกำไรนะครับหรือเกินแค่เฉียดๆตรงนั้นนะครับแต่ว่าลงมาที่ 1670 ก็จะดูน่าสนใจนะครับซึ่ง sector ที่ผมมองนะครับผมจะมองหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับโดยเฉพาะ หุ้นของแมคโครนะครับที่มีประเด็นเรื่องของภาคการบริโภคในประเทศโดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยปรับตัวได้ดีนะครับแล้วก็มีมุมของการเก็งกำไรกับประเด็นเรื่องของ MSCI นะครับที่เข้า ส่วนของตัวของทางแมคโครนะครับนั่นคือตัวที่1ที่แนะนำครับส่วนตัวที่2นะครับเป็นภาพของการเก็งกำไรกับประเด็นเรื่องของค่าระวางเรือนะครับโดยเฉพาะค่าระวางเรือใน ระหว่างภูมิภาคเอเชียด้วยกันเองหรือประเทศจีนนะครับ ดูน่าสนใจแต่ว่าค่าระวางเรือใหญ่นะตอนนี้ปรับตัวลดลงนะครับก็เลยคิดว่าตัว WICE กับ WICE นะครับหรือตัว Triple I นะครับก็เนี่ยการ trading ได้ครับ
ครับผมนะฮะแนวโน้มในวันพรุ่งนี้ดัชนีเนี่ยความเคลื่อนไหวของกรอบดัชนีในมุมมองของคุณพนมภพเนี่ยมองอย่างไรครับ
ครับผมก็คิดว่าประเด็นของการลงทุนในช่วงนี้นะครับอาจจะมีข่าวใหญ่ที่น้อยลงนะครับทำให้ index จะวิ่งตามกรอบแคบๆมากกว่านะครับเพราะว่าปริมาณการซื้อขายที่อาจจะหดหายไปประเด็นใหม่ที่น่าสนใจในเชิงของภาพใหญ่เนี่ยอาจจะน้อยนะครับแล้วก็สัดส่วนของต่างชาติผมมองว่าน่าจะเริ่มลดลงนะครับก็คิดว่า index การเคลื่อนไหวเนี่ยประมาณแถวๆ1670ถึง 1,700 จุดตามลำดับครับ
ครับผมทางรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพนมภพส่งข้อมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองคุณพเดิมภพสงเคราะห์นะครับเรียกว่าคุณพเดิมภพมองภาพตลาดว่าในวันพรุ่งนี้คงจะขึ้นใหม่ในกรอบแคบๆนะครับตรงจุดนี้นี่คือ2กูรูจาก2ค่ายนะทั้งจากค่ายโนมูระพัฒนาสินนะครับแล้วก็จากค่ายหลักทรัพย์กรุงศรีนะผมเชื่อว่านักลงทุนได้ฟังมุมมองไปแล้วคงจะใช้ข้อมูลเหล่านี้นะมาตกผลึกนะฮะด้วยมาใช้ในการตัดสินใจนะในการลงทุนนะครับตรงจุดนี้มาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับถือว่ามี4หุ้นสวิงที่มีความน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของสยามแมคโครหรือหุ้นแมคโครนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 43 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาทคิดเป็น 2.35% นะครับส่วนตัวที่2นะครับ TMC นะครับราคาหุ้นนี้ปิดที่3บาท 60 สตางค์เพิ่มขึ้น 82 สตางค์นะครับคิดเป็น 29.50% เรียกว่าชน ceiling กันเลยทีเดียว ส่วนสุดสวิงตัวที่3นะ TMI นะครับราคาหุ้นนี้ปิดที่1บาท 68 สตางค์เพิ่มขึ้น 18 สตางค์คิดเป็น 12% นะครับส่วน ตัวที่4นะครับนั่นคือตัวของ GEL หรือว่า GEL นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่34 สตางค์เพิ่มขึ้น 4 สตางค์คิดเป็น 13.33% นะครับนี่คือ4หุ้นสวิงนะมีทั้งสยามแมคโครนะครับ TMC TMI และ GEL หรือว่า GEL นะผมเชื่อว่านักลงทุนจะเกิดจะเข้าไปเล่นเข้าไปลุยในการเก็งกำไรในวันพรุ่งนี้อย่าลืมศึกษา ทำการบ้านนะครับดูเรื่องของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยนะครับเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มา ซื้อขาย4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ วันนี้ชุดของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank นะครับวันนี้แนะนำมา2ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของสเต็กนะครับรูปแบบของกราฟแล้วนะคุณอภิวัฒน์บอกว่า ยังแกว่งตัวขึ้นนะครับให้แนวรับที่14บาท30สตางค์แนวรับไปอยู่ที่14บาท สำหรับแนวต้านอยู่ที่15บาทถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่16บาทวันนี้ราคาหุ้นของ สเต็กปิดที่14บาท60สตางค์เพิ่มขึ้น30สตางค์คิดเป็น 2.10% นะครับส่วน แซบที่2นี่คุณอภิวัฒน์แนะนำตัวของไวโลจิสติกนะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าฟื้นจากโซนล่างนะครับให้แนวรับที่11บาทนะแนวรับไปที่10บาท50สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่12บาท30สตางค์สำหรับแนวต้านไปที่13บาท วันนี้ราคาหุ้นของไวโลจิสติกไปที่11บาท40สตางค์เพิ่มขึ้น50สตางค์นะครับคิดเป็น 4.59% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปกันครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม